บ้านซินเดอเรลล่านะฮะจะอยู่ตรง ทางแยกก่อน ทางแยกออกแบรี่โฮมนะฮะก่อน ทางขึ้นเขาใหญ่นะฮะเลี้ยวขวาไป ตอนนี้ฮะเราอยู่ ใจกลางเขาใหญ่ ครับ อยู่ในบริเวณบ้านซินเดอเรลล่าครับ สวยฮะหลังนี้ใหญ่ มี4ห้องนอนได้ไหม4ห้องนอนครับ3ห้องน้ำ หรูหรามีห้องครัว ในตัว เหมาะกับ การมาอยู่เป็นหมู่คณะ หรือ อยู่อย่างส่วนตัวเพราะอะไรฮะเพราะด้านนี้ฮะด้านนี้ของเราเนี่ย ติดกับ เขาใหญ่จริงๆเรามีเขาอยู่ในพื้นที่ด้วยนะฮะ นี่ครับบ้านเราอยู่ เขาใหญ่จริงๆฮะเรามีเขาใหญ่ อยู่ในบ้านด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันครับ ระเบียงหน้าบ้านฮะ ใหญ่ น่าจัดงานมาก นะครับเรามีตุ๊กแกแถมให้ด้วยฮะลูกตุ๊กแกนะฮะเดี๋ยวเราไปดู นะไม่ทันแล้วไปแล้วนี่ฮะตอนเช้านะฮะ จะมีต้นยางอยู่2ต้น แล้วก็จะมีฝูงนกเงือกฮะ มากินลูกยางกันยามเช้า ครับในบ้านนะฮะมีส่วนโต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าวรวม ส่วน โต๊ะนั่งรับแขกนะฮะส่วนครัวน้อย อุปกรณ์ครบครับ ตู้เย็นเครื่องชงกาแฟ พร้อม ภายในบ้านนะฮะโถงสูง มีบันไดกลางบ้าน บ้านจะดูเป็นสไตล์อังกฤษ ครับผม ครับนี่ในบ้านนะฮะเรามีพื้นที่ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นครัวกาแฟโต๊ะกินข้าว ห้องรับแขกเล็กนะฮะ ซีลิ่งสูงมากนะบ้านหลังนี้ มองมาด้านนี้ครับ ด้านนอกเนี่ยในบ้านมองเห็นภูเขาลูกหนึ่ง ที่เราเดินเข้ามาจากทางด้านนู้นครับ ด้านนู้นก็เป็นเขาในบ้านที่เราเคยบอกไว้ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมห้องต่างๆครับ เอาชั้นล่างก่อน บันไดนี่สู่ระเบียงด้านนอกก็ได้ ชั้นล่างนี้ก็จะมี2ห้องนอนใหญ่ๆนะฮะ นี่1ห้องนอน2เตียง มองเห็นวิวด้านนู้น ด้านนี้ก็จะเป็น อีก1ห้องนอน ใหญ่ มีห้องน้ำในตัว ห้องนอนใหญ่นี้วิวสวยมากครับ มองเห็นระเบียงชั้นล่าง ที่มีต้นยางเป็นพระประธานอยู่ ในห้องนอนใหญ่นี้ก็จะมี ห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งห้องนะฮะ ห้องนอนใหญ่นี้เรา เดินออกสู่ระเบียงได้ครับก็จะมีระเบียงน้อยหน้าห้องด้วยแล้วก็ไปเชื่อมกับส่วนของระเบียงบ้านชั้นล่าง ด้านนอกมีบันไดสู่ระเบียงชั้นลอยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนชั้น2กัน ด้านนี้ก็เป็นทางออกไประเบียง สวย ทางออกสู่ระเบียงครับโอ้โหชั้นลอยฮะมันก็จะไปเชื่อมต่อข้างล่างได้ด้วย ที่นี่เรา จะ แต่ละที่เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันได้ทำให้ ทุก พื้นที่เป็นส่วนเดียวกัน น่าพักมากฮะ หน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงหน้าร้อนยังอยู่ได้ คราวนี้เราจะเดินไปดู ห้องนอนข้างบน นี่ครับถ้าเราอยู่ชั้นบนเราจะมองเห็นด้านล่าง สวยงามมาก สูงสูงไม่ร้อน ข้างบนก็จะมี2ห้องนอนเหมือนกันนะฮะ ห้องนอนแรกแปลนก็จะคล้ายๆกับห้องข้างล่างที่มี2เตียง แล้วก็ มีระเบียงส่วนตัวอีก ชั้น2จะมีห้องน้ำ ส่วนตัว ชั้น2ห้องนอนอีกหนึ่งห้องนอน เป็นคล้ายกับห้องข้างล่างฮะตัววิวต่างกันเพราะว่านี่เป็นชั้น2มีห้องน้ำส่วนตัว ทุกห้องแทบจะมีห้องน้ำส่วนตัวเลยครับ เราไปดูที่ด้านนอก ตรงนี้ก็ มีระเบียง เป็นรูปตัว L มองไปด้านนี้ก็จะเห็น หนึ่งวิว เห็นเขาอีกลูก นี่เราก็จะมีสวนเลมอนนะฮะ แล้วก็ สวนกุหลาบ มีครบทุกสีฮะ บอกตามตรงที่นี่น่าอยู่มากเพราะว่าอากาศมันเย็น ตลอดทั้งปีนะฮะ ด้านนี้จะเป็น สวนโรสแมรี่ พ่อบ้านแม่บ้านที่นี่เขาดูแลต้นไม้ดีมากครับ นี่ฮะการเชื่อมพื้นที่สเปซจากด้านนอกสู่ด้านในนะฮะห้องนอนใหญ่ข้างบนชั้น2นะฮะ แล้วเราก็จะลงไปดูกันข้างล่างอีกทีหนึ่ง corridor เชื่อม สู่ ราวบันไดนะฮะ ชืบชืบ ด้านหน้าบ้านนะฮะเราก็จะเป็น สวนกุหลาบนะ เพิ่งเอามาลงใหม่ก็เลย ยังไม่ค่อยเห็นความงาม ลองชมฮะที่นี่มีกุหลาบหลากสีเลยฮะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็น ทางเดินสวนกุหลาบนี่ก็จะเป็นทางประตูเข้าบ้านอีก ด้านหน้าครับ นี่เป็นประตู รั้วทางเข้าบ้านครับ ครับ ครับแล้วนี่ก็เป็น ส่วนของเตรียมพื้นที่สำหรับ การจัดเลี้ยงนอกบ้านนะฮะ ถ้าเรามาจากเขาแผงม้านะฮะก็เลี้ยวขวาแล้วก็เจอสามแยกของเดลิโอนะฮะ ก็จะถึงบ้านซินเดอเรลล่า ในเส้นเขาแผงม้านะฮะเราก็จะวิ่งผ่าน โครงการสวยๆหลายโครงการครับและหนึ่งในนั้นก็คือ มันเป็น แลนด์มาร์คของเส้นเขาแผงม้าเลยนะฮะ นั่นคือทอสคาน่าครับ หอเอนไม่ต้องไปถึงพิซซ่านะฮะมันไม่ค่อยเอนมากครับแต่เราเอนได้ฮะในเอนนะไม่ใช่เอนความไม่ใช่ เอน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 เงี้ยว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 